สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสกุชชี่นะคะสีแบบหลากสีนะเป็นสีลุ้งกันเลยนะของอีลิกนะคะเป็นขนมปังอีลิกนะคะนี่ส่วนตัวปาปาภาไม่มีสีลุ้งค่ะมีแต่สีธรรมดาเราอยากได้สีลุ้ง เราก็จะไปทำสีลุ้งกันค่ะดูสิคือมันชิ้นใหญ่มากแล้วเราก็มีฟองน้ำชิ้นใหญ่ที่ชิ้นละแค่ยี่สิบเองแก ก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลย นี่ค่ะขั้นตอนแรกเนาะให้เราเอาแบบมาค่ะจริงๆแล้วมันแทบจะแบบทั้งก้อนนี้เลยค่ะไม่เอาอะไรออกเลยนะ <laughs> จริงๆอ่ะพี่พาก็อยากได้ทั้งก้อนนะเราไม่ต้องตัดตามแบบมากอะค่ะเอาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตอนเราตัดจริงอะเราไม่ต้องตัดเข้ามาใกล้เขาขนาดนี้แต่ตอนจะเล็มเข้า เข้าแล้วเราค่อยทำนะคะ ขีดนิดนึงโอเค ให้มันเสมือนว่าใช่นะจ๊ะมันคือใช่นะจ๊ะ แล้วเราก็ค่อยๆเล็มเข้าโค้งไปทีละนิดเนาะ ไม่เคยทำมาก่อนแต่ว่าคิดว่าน่าจะทำได้อ๋อนึกออกแล้วครึ่งหนึ่งค่ะครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ดูเลย ตรงนี้จะตัดให้โค้งค่ะแต่ตรงนี้จะเป็นขนมปังสี่เหลี่ยมที่ไม่ได้เอาอะไรออกเนาะเอาคัตเตอร์เล็มออกก่อนก็ได้ค่ะมา ให้ไกลๆกว่านั้นนะ ไกลกว่าแบบนิดนึง กรีดเป็นตรงๆไว้ก่อน โอเค เราจะรู้ว่าตรงนี้ข้างหลังกับข้างหน้านะตรงนี้ต้องต้องตัดให้มนกลมไปเลยค่ะ
มนกลม มนกลม ละละเหลี่ยม
เราก็หันกลับมา วางแบบตรงนี้ แล้วก็ขีดแบบอีกฝั่งหนึ่งด้วย นี่นะคะวิธีตัดให้เขาโค้งมนนะให้เราจับตรงนี้นะคะแยกออกมาที่เรากรีดเอาไว้นะคะนี่แยกออกเสร็จปุ๊บใช่ไหมใช้กรรไกรเล็มด้านซ้ายก่อนค่ะแบบนี้ค่ะ มันจะออกมาเป็นมนๆแบบนี้เห็นปะ แล้วก็ เล็มด้านขวาอีกทีนึงค่ะแบบนี้ นี่ มันจะเป็นก้อนไข่ก้อนมันแต่ว่ามันกระดอนกระแด่นนิดนึงเดี๋ยวเราต้องมาตกแต่งรูปทรงเขาอีกทีนึงนะคะตัดแบบนี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆลำเลียงข้างๆอ่ะเวลาตัดเนี่ยคือมันต้องใจเย็นมากๆเลยอ่ะ แล้วปาพานะก็ตัดโดนเขาเข้าไปเยอะเลยเนี่ยดูสิเนี่ยคัตเตอร์อ่ะอันนี้ก็โดนเนี่ย สงสัยอาจจะต้องทำให้เขาเตี้ยลงหรือเปล่าเสียดายมากเลยค่ะตรงนี้ก็เตี้ยลงไปแล้วเนี่ยคือคัตเตอร์มันกรีดแล้วมันแบบหายไปเลยค่ะ เสียใจจุงเบย อาจจะให้เขาเตี้ยลงมาอีกประมาณเท่านี้เนาะเพื่อที่ตรงนี้มันจะได้โค้งได้ง่ายๆนะคะมาค่ะเราจะมาตัดส่วนนี้กันนะคะแบบนี้เลยที่เราใช้ปากกาขีดไว้นะพี่พามีสองเทคนิคก็คือใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรนะคัตเตอร์ทำแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะกรีดลงไปแต่ต้องคมนะคัตเตอร์ต้องคมกรีดเข้าไปในร่องลึกอย่างนี้ตามปากกาที่เราขีดนะคะระวังมือ เฉียงเฉียงนิดนึง แล้วก็นำเขาออกมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ลอกออกมาได้ง่ายดายเลยถ้าคัตเตอร์ไม่คมก็จะทำแบบนี้ไม่ได้หรือว่าใช้กรรไกรนะคะตัดตามร่องแบบนี้ค่ะ เน้นร่องไว้อย่างนี้เลยเห็นปะ ตรงปากกานะชัดเจน ตัดเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมได้เช่นกันค่ะได้ทั้งสองแบบส่วนตรงนี้ก็ตัดเข้าร่องไปเหมือนกันค่ะอย่างนี้ นี่แต่ว่าเวลานั้นน่ะมันจะไปในในเนี่ยไม่ถึงกรรไกรมันจะติดตรงนี้นะคะ พี่พาก็เลยเออหาเทคนิคที่มันแบบไปให้ถึงนะ <laughs> ไปให้ถึงเห็นไหมมันไปไม่ถึง โดยการใช้คัตเตอร์นั่นแหละ นี่เลยตรงดำๆนี่เราต้องตัดทิ้งหมดเลยนะอย่าให้เหลือเลยนะคะนะคะตัดแบบนี้โค้งขึ้นไปแบบนี้ ให้หมดเลย สงสัยต้องใช้กาวสองหน้าติดอ่ะเพราะว่ามีแบบปาดคัตเตอร์เกินไปต้องใช้กาวสองหน้าติดนะคะ นี่นะคะตัวนี้เราจะมาติดกาวสองหน้าสรุปมันก็ติดไม่ได้ แผลเปิดไปอีกพี่พาปิดแผลลงก่อน <laughs> ทำไงดีเนี่ย มันติดไม่ได้มันติดยากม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 าย แต่ว่าปัญหาของปาภาก็คือว่าตรงเนี้ยมันเปิดอะเนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าเราทากาวไปแล้วมันจะเป็นยังไงไหมตรงนี้มันบุ๋มเข้าไปด้วยค่ะก็คือรูปทรงเสียนะอันนี้อันเดียวเราก็จะทากาวให้หนาๆแล้วกันเพื่อให้ปิดให้อยู่นะเป็นแบบนี้ที่เราไม่ติดกาวสองหน้านะเราต้องทาสีอะคริลิกกับกาว กาวลาเท็กซ์เนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ รอบนะไม่งั้นมันจะไม่อยู่อะค่ะเราต้องทาทีละด้านไปก่อนแบบนี้ค่ะเห็นไหมมันจะค่อนข้างที่จะมีรอยบุ๋มเยอะหน่อยค่ะถ้าเราทาหนาเกินไปใช่ไหมมันก็จะทำให้มันแห้งช้าค่ะถ้าทาบางเกินไปใช่ไหมมันก็ต้องทาหลายรอบค่ะเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจดีๆค่ะค่อยๆทาเนาะ ค่อยๆทาทีละรอบสองรอบรอให้แห้งแล้วต้องกลับนะอันนี้จะใช้เวลาทำนานกว่าทุกอันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้ชิ้นใหญ่ต้องใจเย็นๆค่ะทุกคนนี่ค่ะตอนนี้นะขนมปังของเราก็พร้อมที่จะลงสีแล้วค่ะป้าพาไปดูมานะอันนี้มันค่อนข้างที่จะเหลืองเลยนะตรงข้างล่างอ่ะเนี่ยตรงนี้ข้างล่างอ่ะข้างบนก็จะมีสีชมพู แบบบานเย็นเลยแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สี ม่วงนะคะแต่ว่าเขาเป็นเงินเงินนิดนึงอ่ะอาจจะใส่ผงมุกลงไปด้วยนิดหน่อยเนาะแต่ยังไงเดี๋ยวเราลงสี original ตรงนี้ก่อนก็คือเป็นสีเหลืองๆอ่ะนี่มันเหลืองเลยนะใครเคยจับของจริงบ้างอ่ะของอันนี้มันไม่เหลืองนะอันนี้มันออกเป็นส้มๆค่ะแต่วันนี้มันดูเหลืองจ๋าหลาเลยอ่ะเนี่ยเป็นเหลืองแบบนี้เลยอ่ะ โอเคป้าภาก็เลยใช้ เหลืองเข้มๆเลยนะแบบนี้เนาะ ทาลงไปนะคะหนึ่งรอบ นี่นะคะสีขนมปังของเราก็แห้งแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงสีด้านบนกันเลยนะคะสีชมพูสองสีฟ้าสองแล้วก็สีม่วงหนึ่งเนาะการลงสีเนี่ยพี่พาใส่ผงมุกลงไปในสีด้วยนะ อันเดิมนี่แหละที่เหลือๆเนาะแล้วก็มาใส่ผงมุกเอา ให้ไงเรามาระบายกันเลย ทาดา นี่ค่ะขนมปังของเราเสร็จแล้วลุงน่ารักมากเออเดี๋ยวพี่พาไปหาอันอันอีกอันมาก่อนมาทำอันใหญ่กว่าอีกแล้ววิสบึ้มเลยเห็นปะคือมันอลังมากแกดูดิโอ้ยแล้วจะนุ่ม slow หรือเปล่ามาดูเลยดีกว่า นี่ค่ะเรากดนะหนึ่งสองสาม คือ มันใหญ่มากอ่ะมันใหญ่มากกดอย่างนี้แล้วกันอ่ะ โอเค เห็นปะ แบบนี้ โอ้ย แข็งอ่ะแต่ก็โอเคอยู่นะข้างบน slow ค่ะแต่ว่าข้างล่างแข็ง ดูข้างล่างแข็งหน่อย ในใน <laughs> ใหญ่วิสบึ้มมากๆดูบี นี่บีบีแหละเออ จ้า ย่า <laughs> ใหญ่มากค่ะคือว่าจริงๆแล้วว่าพี่ปาคิดว่า ถ้ามันไม่แข็งมันก็จะไม่ปิดรูมิดแล้วก็สวยขนาดนี้เนาะแต่ว่าก็ภูมิใจเนาะถ้าไปตั้งโชว์ก็สวยมากเลยไหมมันเป็นลุงๆอ่ะชอบค่ะ น้องๆชอบเหมือนกันไหมคะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ปาวภาสุดสวยด้วยนะคะ <laughs> ได้ไงคลิปนี้ปาวภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อาลาชาชาลาริบิทาบิบินลาบาริอันดินลันเดนลันโดวาบาริปาตาปาริปาริปาริบิริบิริบิริสเตนเดนลันโดวาบารินันเดนนันเดฮาโลวา。